Muuyehn Studio ตอนนี้อยู่กับต้นไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีการปรับปรุงสายพันธุ์จนได้สายพันธุ์ลูกผสมต้นใหม่ๆจำนวนเยอะแยะมากมายมีความหลากหลายทั้งขนาดของดอกสีสันของดอกแล้วก็รวมไปถึงรูปแบบของดอกด้วยเช่นเดียวกันต้นที่ว่านี้ก็คือชบาสายพันธุ์ต่างๆนั่นเองแต่ในวันนี้เราจะพูดถึงชบา Carnation ซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาใหม่จนทำให้เราได้ชบาที่มีความซับซ้อนของกลีบดอก แล้วก็มีความสวยงามของดอกที่แปลกตาไปกว่า ต้นชบาสายพันธุ์อื่นๆถึงแม้ว่าจะมีขนาดของดอกย่อมกว่าสายพันธุ์ของชบาบางชนิดที่เป็นสายพันธุ์ลูกผสมแต่รูปแบบของดอกก็สวยสดใสมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมากทีเดียวและแน่นอนครับว่าถ้าท่านสะสมชบาอยู่ก็ควรจะมีชบา Carnation ไว้อยู่ในคอลเลกชันของท่านด้วย เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าชบา Carnation เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักถึงชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าชบา Carnation ซะก่อนชื่อวิทยาศาสตร์ของชบา Carnation ก็คือ Hibiscus rosa-sinensis ชื่อสกุล Hibiscus นี้ก็มาจากคำในภาษากรีกซึ่งใช้เรียกต้นเมลโลซึ่งเป็นต้นหนึ่งที่อยู่ในวงฝ้ายหรือวงชบานี่เองครับสำหรับชื่อชนิด rosa-sinensis นั้นก็มีความหมายตามภาษาละตินว่าหมายถึงกุหลาบจีนนั่นเองทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าต้นทางหรือต้นพ่อต้นแม่ที่นำมาสู่การปรับปรุงพันธุ์เจ้าชบา Carnation นั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในจีนแล้วก็เอเชียเขตร้อนบางส่วนนั่นเองครับก่อนจะนำมาปลูกเราไปดูสันฐานของเขาก่อนนะครับว่าตัวชบา Carnation นั้นหากเราปลูกไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตขึ้นไปได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีการตัดแต่งกิ่งแต่ประการใดนั้นเขาก็จะจัดว่าเป็นไม้พุ่มสูงได้เลยโดยมีความสูงประมาณสัก 2-3 เมตรและโดยธรรมชาติของความเป็นไม้พุ่มสูงไม่ผลัดใบนั้นก็จะมีการทยอยทิ้งใบอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆเราจะเห็นมีการทิ้งใบแก่ปล่อยให้เหลืองคาต้นแล้วสุดท้ายก็แห้งเหี่ยวลงหรือก็หลุดร่วงลงมาทั้งใบเหลืองๆนั้น กลาดเกลื่อนเต็มพื้นเลยนั่นเป็นภาระพอสมควรสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเก็บกวาดต้นไม้บ่อยๆนี่เป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งของต้นไม้ไม่ผลัดใบหรือ Evergreen shrub ในที่นี้ก็คือเป็นไม้พุ่มไม่ผลัดใบนั่นเองนอกจากนี้แล้วอุปนิสัยในการออกดอกที่ให้ดอกอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆท้ายที่สุดแล้วก็จะมีการทิ้งดอก ให้ร่วงหล่นลงด้วยซึ่ง ดอกของชบา Carnation นั้นส่วนใหญ่แล้วก็แทบจะไม่ติดเมล็ดให้เห็นเลย ด้วยเหตุนี้วิธีการขยายพันธุ์ที่มักจะใช้กันก็คือการตอนกิ่งหรือการปักชำนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูกาลนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่เหมาะมากๆในการที่หากท่านมีชบา Carnation หรือชบาสายพันธุ์อื่นๆ แล้วจะตัดกิ่งเขาออกมาเพื่อปักชำหรือการตอนกิ่งก็ได้ผลดีมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ยังไม่เคยตอนกิ่งต้นไม้ ลองเริ่มต้นจากการใช้ชบา Carnation หรือชบาสายพันธุ์อื่นๆ เป็นต้นไม้ครูในการตอนกิ่ง แล้วก็รับรองว่าจะได้กำลังใจที่ดีจากชบา Carnation แล้วก็ชบาสายพันธุ์ต่างๆเลยครับ เพราะเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่งอกรากง่ายมากๆนั่นเอง ถึงแม้ว่าชบา Carnation จะเป็นต้นไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้สูงไปถึง 3 เมตร แต่ว่าทรงพุ่มเหล่านั้นก็มีแนวโน้มที่จะโน้มกิ่งลงทำให้กิ่งนั้นดูไม่สวยงามเลย ด้วยเหตุนี้สภาพทรงพุ่มถ้าเรามองในระยะไกลเราก็จะเห็นกิ่ง ที่โค้งออกหรือโค้งโน้มลง ใบของชบา Carnation นั้นเป็นใบรูปไข่หรือรูปรี มีปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบนั้นก็จะหยักฟันเลื่อยตื้นๆ ใบเหล่านี้ขึ้นเรียงสลับกันบนกิ่ง ด้วยความที่มีสีใบเข้มแบบนี้ก็จึงทำให้เกิดการขับเน้น สีของดอกได้อย่างชัดเจนเลยครับ เพราะว่าเจ้าดอกของชบา Carnation นั้นเป็นดอกที่มีสีแดงสด ซึ่งสีเขียวกับสีแดงนั้น ถือว่าเป็นสีที่ contrast หรือเป็นสีที่คู่ตรงข้ามกันนั่นเอง ชบา Carnation เป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปี โดยดอกที่ให้นี้เป็นดอกเดี่ยวออกที่ซอกใบหรือปลายกิ่ง สีดอกนั้นก็จะผันแปรไปตามแต่ละสายพันธุ์ ไม่ใช่มีเพียงแค่แดงสดเท่านั้น แต่จะมีสีชมพูอ่อน ชมพูสด หรือสีพาสเทลด้วย ลักษณะเด่นของชบา Carnation ก็คือมีกลีบดอกซ้อนกันหลายชั้น แล้วก็ขอบของกลีบดอกนั้นหยักละเอียดคล้ายดอก Carnation ถึงแม้ว่าจะมีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย อยู่ในดอกเดียวกันก็ตาม แต่ก็ไม่ติดเมล็ดให้เห็นง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะมีกลีบดอกที่หยิกซ้อนสวยงาม แต่กลิ่นหอมนั้นไม่ชัดเจนเลยครับสำหรับท่านที่ฟังมือเย็นมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกชบา Carnation ก่อนจะไปซื้อหามาแนะนำว่าให้สำรวจตรวจสอบพื้นที่สวนของเราเสียก่อนว่ามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่ หรือถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็มีแสงบางส่วนของวัน แต่ขออย่างน้อยสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันแบบนี้ ก็จะทำให้ได้ผลผลิตหรือปริมาณของดอกชบา Carnation และการเจริญเติบโตที่ดีต่อเนื่องไปมากๆเลย แต่ถ้ามีปริมาณแสงน้อยกว่านี้เป็นพื้นที่ร่มรำไร หรือร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายแบบนี้มือเย็นก็ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับเรื่องการเตรียมดินเพื่อการปลูกเจ้าชบา Carnation นั้นก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตได้ในดินที่มีความหลากหลายของความอุดมสมบูรณ์นั้นได้อย่างหลากหลายมากๆเลย ในดินเลวก็ปลูกได้ ในดินที่มีความสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุมากๆ ก็ปลูกได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแนะนำให้ท่านปรุงดินซะก่อน ที่จะนำมาปลูกนะครับโดยสามารถจะใช้ดินเดิมก็ได้หรือดินปลูกก็ได้1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยทั้งการปลูกลงไปในดินโดยตรงแล้วก็การปลูกลงในกระถางก็อาศัยหลักในการปรับปรุงดินแบบนี้สำหรับการดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันพยายามรดน้ำให้ได้ทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งถึงแม้ว่าชบา Carnation นั้นจะเป็นต้นไม้ที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาใหม่แต่เรื่องความอึดอดทนแข็งแรง สามารถจะขาดน้ำติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายวันได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามอย่าทำลายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับพยายามรดน้ำต่อเนื่องไปถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูแล้งที่เขาอยู่ได้โดยการขาดน้ำก็ตามเรารดน้ำต่อเนื่องไปอย่างน้อยวันละ1ครั้งก็เป็นผลดีด้วยจะทำให้การทิ้งใบน้อยลงแล้วก็รวมไปถึงการให้ดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเจ้าชบา Carnation ก็คือการให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอมือเย็นแนะนำปุ๋ยคอกนะครับโรยลงไปที่บริเวณโคนต้นแล้วถ้าเป็นไปได้พยายามพรวนดินให้เขาด้วยเพื่อให้ดินกับปุ๋ยคอกนั้นผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันก็จะทำให้ ความสามารถในการปรับปรุงดินทำให้โครงสร้างของดินดีโดยปุ๋ยคอกนั้นทำได้ดีเพิ่มมากขึ้นและนอกจากนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรามีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตกิ่งก้านใบดอกของเขาอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองอีกนิดนึงสำหรับเรื่องของการดูแลรักษาเจ้าชบา Carnation ก็คือการตัดแต่งกิ่งครับอย่างที่มือเย็นว่าไปในตอนต้นเลยนะครับว่าเจ้าชบา Carnation นั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบใกล้ปลายยอดถ้าเป็นไปได้พยายามตัดแต่งกิ่งเขาอยู่อย่างสม่ำเสมอเมื่อกิ่งใหญ่ออกดอกโรยไปแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งต่างๆเหล่านั้นออกก็จะทำให้เกิดการสร้างกิ่งใหม่บริเวณตายอดที่ถัดลงไปจากแนวที่เราตัดก็จะทำให้เราได้กิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเราได้กิ่งเพิ่มขึ้นก็มีโอกาสที่จะเห็นดอกเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองแล้วก็ทำให้เราได้ทรงพุ่มที่มีการโน้มของยอดหรือของปลายกิ่งลดน้อยถอยลงด้วย และยังเป็นผลดีอีกประการหนึ่งก็คือเราสามารถจะควบคุมเจ้าชบา Carnation ให้มีความสูงและขนาดของทรงพุ่มตามที่เราต้องการนั่นเองสำหรับเรื่องโรคและแมลงเป็นธรรมดาอยู่เองนะครับที่จะมีเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็จะมีความชื้นสูงและเป็นสิ่งที่สนับสนุนหรือเอื้อให้เชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายได้เป็นอย่างดีเลยก็สามารถจะใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าในการผสมน้ำฉีดพ่นอยู่เป็นประจำห่างกันประมาณสัก 7-15 วันในกรณีที่ไม่ได้ระบาดมากมายนักก็จะทำให้เชื้อราและแบคทีเรียไม่เข้ามากล้ำกลายหรือทำลายต้นไม้ของเราง่ายๆแต่ถ้ามีการเข้าทำลายแล้วก็ระบาดหนักมากๆมือเย็นแนะนำให้ใช้ทุก 5 วันนะครับโดยฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆก็จะช่วยได้เยอะเลยทำให้เชื้อราและแบคทีเรียไม่เข้ามาทำลายต้นไม้ของเรานั่นเองนอกจากนี้แล้วหนอนก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งถ้าหากเราพบว่าเริ่มมีการระบาดของหนอนเข้ามากัดกินต้นไม้อื่นๆภายในสวนของเราแล้วก็อย่าลืมมาสอดส่องดูแล เจ้าชบา Carnation ของเรานิดนึงนะครับเป็นเป้าหมายของหนอนด้วยเช่นเดียวกันถ้าเจอปริมาณไม่มากก็ปล่อยเขาบ้างแต่ถ้าปริมาณมากแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำลายต้นไม้ของเราให้สูญเสียพื้นที่ใบสำหรับการของข้อแสงไปแล้วก็เมื่อเย็นแนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นโดยฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้าระบาดมากฉีดพ่นห่างกันประมาณสัก5วันนะครับทำอย่างนี้สัก2รอบหนอนเมื่อกัดกินใบที่เราฉีดพ่นไลนิ่งลงไปก็จะทำให้เขาล้มหายตายไปภายใน5ชั่วโมงเท่านั้นเองครับชบา Carnation เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกเพราะว่ามีความสวยงามของดอกแล้วก็ทรงพุ่มนั้นสามารถเจริญเติบโตสูงไปได้ถึง3เมตรอย่างไรก็ตามเราสามารถจะใช้การตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการมีผลดีทั้งการควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่เราต้องการควบคุมไว้ แล้วก็ทำให้มีการออกดอกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าชบา Carnation นั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกบริเวณปลายกิ่งแล้วก็ตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งนั่นเองการตัดแต่งกิ่งก็มีผลดีแบบนี้นอกจากนี้เจ้าชบา Carnation ก็ทนแล้งได้พอสมควรแต่อย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับรดน้ำต่อเนื่องไปเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้เราเห็นดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองถือว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสวยแล้วก็อึดอดทนพอสมควรแข็งแรงด้วย หามาปลูกกันนะครับและอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดเพราะว่าสารเคมีเหล่านั้นนอกจากจะกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นแล้วก็ยังทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายกับสวนของเราต่อตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนั่นเอง หากท่านเป็นกังวลเช่นนี้แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญคือไม่ทิ้งสารเคมีอย่างที่ว่าไปนะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะ add ไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากท่านเลี้ยงแมวแบบนี้ควรจะใช้ Apply Chem เป็นดีที่สุดปลอดภัยกับเจ้าชูใจแบบนี้เลยนะครับและอย่าลืมว่าถ้าหากท่านรู้ตัวแล้วว่ารักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยและรวมไปถึงกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครเลยแต่ตอนนี้ Muuyehn Studio แอปพลายเคมประเทศไทย ชบา Carnation และก็รวมไปถึงชูใจไปแล้วนะครับ